ซื้อทุเรียนจ้าอยู่อีออน หน่วยหนึ่งแปดพัน แปดพันแปดร้อยเยน รวมภาษีนำกับเก้าพันห้าร้อยจ้า ทุเรียนหน่วยหนึ่ง เอาหน่วยใดดี หน่วยนี่หน่วยละสามพัน หน่วยสามพัน พระเจ้าเดี๋ยวซื้อทุเรียนก่อน บักม่วงก็มีเด้ บักม่วงก็มี บักม่วงบ้านเฮานะ หน่วยละสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบแปดเยน บักม่วง เดี๋ยวมาเบิ่งทุเรียน เซลทุเรียนอ่ะนะ ทุเรียน นี่ <laughs> ซื้อบักพร้าวสองหน่วย เรียนหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ เอาออกจากถุงกันมันสิหล่นใส่ตีน ตีนสิแตก เพิ่นย่านแต่บ่อิ่มเพิ่นเอามาทั้งหน่วยเลยนะ นะ นะ ตอนแรกเพิ่นย่านบ่อิ่มเนาะ เพิ่นสิเอาสองหน่วย เพิ่นเลยว่ากินเบิดก่อนจั่งมาซื้อใหม่โลภมากนะ <laughs> มันแพงนะ เรื่องของเรื่องเนาะ อืมจ้ะ เดี๋ยววันที่นี้สิพากันเด้อ สิพาเพิ่นสักก่อนทีนี้ เขามีวิธีบอกพร้อมว่าพาจังใดจ้ะนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กินได้ว่าซั่น <laughs> นี่ มีวิธีบอกพร้อมว่าพาจั่งใด ว่าแต่พาแล้วล่ะบางหนึ่งหันอันเอาไปพาข้างล่าง ย่านมันหล่นใส่ขาเนาะ ปะเตียนบ่ได้กิน ได้กินเลือดก่อนนะ มาที่ก็สิมาแกะด้วยจ้ะแกะ เดี๋ยวมาแกะกัน แกะเป็นออกปะเนาะ โอ้ โอ้ ไม่ได้แกะโดนละ ว่าแต่ก็แกะบ่เป็นหรอกว่า โอ้ พอดีเลย พอดีเลย เอาหนึ่งไปพาเพิ่นเนาะ อืม ไปพาเพิ่นนะ โอ้ หอมหุยเลยทีนี้ อืม หอมหุยเลยจ้า โอ้ย อันตอนแรกว่าสิเอาหน่วยอันใหญ่ๆหั่นล่ะบัดทีนี้อัน ย้านเพิ่นอัน บ่นี่ อืม เพิ่นมีจักอันเม็ดละนี่ ไปทิ้งขยะก็คือสิว่าเนาะกินอีหยังเน่าเด้เนาะ <laughs> โอ้ยปอกบ่ได้แล้วนี่ อืม อืม เออ เอ้ามันปอกจั่งใดล่ะแม่นมันมีเม็ดบ่ได้ อืม มีอยู่จ้ะมีอยู่น้อยน้อย เม็ดน้อยๆอืม ฝีมือเว้ยเพิ่นที่นี่ ว่าแต่ไปปอกขายบ่ได้ เละเบิดเขาบ่ซื้อ ปอกกินเองได้ ซิมเบิ่งก่อนเด้อนี่มันอัน หักออกมา อืม อืม เบิ่งดีๆว่าเอาออกเบิดบ่มันแพง อืม มันที่นี่ เบิ่งหนึ่งพาเบิ่งนี้เพิ่นแล้วนะ มันแข็ง ตีเพิ่นออกตีเพิ่นออกจ้ะตีเพิ่นออก พีเพิ่นออกนะ พีเพิ่นออก โอ้ย ย่านน้ำมันนะนะเรื่องของเรื่อง <laughs> มักรุ่นก็ได้อันได้กินยากนะ อืม ว่าแต่เฮามาปอกเองมันกัน ดีก็กันเด้ มันฟินนะ โอ้เนาะเนาะ อืม จ้ะ พูดนะ เห็นปะ ผู้บักใหญ่เบิดไปฮึ โอ้ยังอีกผู้หนึ่งน้อยๆอันนี้ก็สิเบิดแล้วเด้นะ ยังอีกผู้หนึ่งน้อยๆ เท่าไหร่ก็ราคาเพิ่นประมาณเก้าพันเก้าพันห้าร้อยนี่ เก้าพันห้าร้อย ถือว่าแพงอยู่เด้เนาะ แพงบ่ฮึ มันจักกิโลล่ะ อืม พาบ่เป็นได้สิพามือเจ้าของเอาตรงเนี้ย เจาะตรงนี้เลย อืม อ่า ไปข้างหน้า นะ มาที่นี่ก็ตีแกะออกตีออก โอ้ย โอ้ย ปากมือวะนี่มันจังใดมันก็เจ็บมือ ไอ้ เนาะ คุณเธอ ทุเรียน ทุเรียนคุณเธอ อืม นี่สิเละก่อนได้กินนะ จริงๆมันปอกง่ายๆนึงได้ว่าแต่เฮาปอกบ่เป็นนะ อืม ออกมาไหมให้ละ ลูกหลาตัวนี้ ลูกหลาน้อยๆออกมาได้น้อยๆ โอ้ย เรียบร้อยแล้ว เรียบโอ้ยเจ็บมือ เตะ ถือว่าแพงอยู่ดอกมันจังใดแพงอยู่ได้เนาะ ได้หน่อยๆผู้หนึ่ง สากมัน จ้า แกะเรียบร้อยละ เดี๋ยวจัดงามๆก่อน จัดงามๆก่อน จัดงามๆโอเคนะ เรียบร้อยนี่จ้า ปอกเองได้นี่หน่วยหนึ่งได้จากเม็ด นี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้สองผู้ สองผู้กับอีกสาม ได้ สี่ผู้ละหนึ่งสองสามสี่เออหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่อันนี้มานำกันได้สี่ผู้ ได้สี่ผู้ อันนั้นมันหักออกเขาก็ต้องนับที่ว่ามันไปต่อกันเนาะเห็นปะ ได้สี่ผู้ นี่ผู้นี่กับผู้นี่เป็นผู้เดียวกัน ผู้เดียวอันนี้ผู้นี้อันนี้ผู้นี้ สี่ผู้จ้ะ มาจากประเทศนี้สิไปผ้าไปกินได้เลย ปอกเรียบร้อยอันนี้เปลือกเพิ่น เสียวไปทิ้ง ดีนะเขามีวิธีบอกนะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดกินได้ว่าซั่น อันนี้เว้าเองเด้อจ้ะ เขาบ่ได้บอก เขาบอกว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เนาะ ก็ดีเด้ ผ่าแป๊บเดียวก็แล้วแล้วว่าแต่หัดการนี่อยู่นี่ เปลือกเพิ่นมีแต่เปลือกเนาะ เปลือกหลายกว่าเม็ดเนาะ หลายกว่าพูเนาะ หลายกว่าเนื้อ อย่างแพงเลย เก้าร้อย เอ้ยบ่แม่น เก้าพันห้าร้อยเท่าใดนี่ล่ะ นี่หน่วยนี่ เพิ่นว่าอั่นค่าแซ่บมื้ออื่นก็อั่นไปซื้อมากินอีกใช่ไหมว่าซั่นว่าแต่ยังอีกหน่วยหนึ่งที่ว่าหน่วยใหญ่จั่งซี้นะ หน่วยใหญ่กว่านี้อีก เบิ่งค่าแซ่บก็สิไปซื้อมากินอีก สิไปเอาหน่วยนั้นมาไว้กินอีก ไปจ้ะ เดี๋ยวพาไปกินที่นี่ มันที่บักม่วงกล่องนี่สามพัน เพิ่นว่าสามพันก็สิสามพันเท่าใดก็บ่ฮู้นะ นี่ มีห้าหน่วย ว่าแต่หน่วยนี่บ่งาม มันบ่ได้เลือกเนาะค่ะ มันอยู่ในกล่องนั่นเนาะ มันซ้ำเนาะ สิได้กินก่อนหมู่หน่วยนี่สิได้ออกมากิน ซื้อข้างนอกดีกว่าอั่นได้เฮาได้เลือกค่ะซื้อในกล่องนี่ เนี่ยเนาะซื้อในกล่อง เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเน่าคาเน่ามาเฮ็ดจั่งใดเนาะทีนี้เนาะ อืม จ้ะ บักม่วง บักม่วงจ้า ม่วง เดี๋ยวจั่งสิอันนี้ เดี๋ยวไปนั่งกินทุเรียนกัน สวัสดีจ้า มาจากทุเรียน หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง เก้าพันกว่า เก้าพันห้าร้อยเท่าใดนี่ล่ะ แพงเนาะ อืม อืม อยากกินน้ำมามีสำหรับทุเรียน หืม สบายกินทุเรียนมาหรอกหืมพ่อตู้เฒ่า พ่อตู้เอ้ย หวานหวาน แซ่บอยู่ โอเค เพิ่นบอกว่า ค่ากินเบิดเพิ่นสิซื้อให้อีกหน่วยหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า อืม อืม เพิ่นบ่กิน <laughs> เพิ่นบ่กินเพิ่นว่าอั่นเพิ่นเคยอั่นไปอั่นกินอันยวนที่เขาจัดอันเทศกาลอันร้านคนไทยนะเขาแช่ฟรีซไว้แล้วมันเป็นน้ำแข็งนะเพิ่นกินแล้วเพิ่นท้องเสียเพิ่นอ้วกว่าซั่นทั้งท้องเสียสงสัยเบิ่งคนบางคนอยากกินนำแม่ มีก็กินมีก็มีก็กินทุเรียนนะจะจะตัวเดียวมามีเอาเม็ดอันอันนี้ให้ลูก
いや、もういいよ。もういいよ、もう高い。
<laughs> มีก็กินทุเรียน <laughs> อืมอืมบ่เอาแล้วเหม็นเอาปะอืมนี่
えー、するよ、もう。
อืม <laughs> ตอนแรกเพิ่นกัดเอาเม็ดให้เพิ่นมันบ่ไม่กินแห้งนะบัดนี้กินปะอืม ไปไปเด้ออ่ะไปไปเด้อกิน <laughs> เบิ่งเพิ่นอันนี้นะทุเรียน นี่ <laughs> นี่นาว่าสนใจกินอย่างเดียว <laughs> แซ่บจังเลยมีโกว่ากินอันนี้นากินต่อ <laughs> เอ้นี่นาก็กินทุเรียนเด้อลูกเออสาวอุดรจ้ะนี่นี่สาวอุดรจ้ะนี่เออนี่นาสาวอุดรเด้อลูกอืมอืมมีโกคือว่ากินนี่อืมอืมมีว่ากินทุเรียนไหมลูก